ครับในวันนี้ วันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเรียนกันในวิชาสังคมศึกษา โดยคุณครูมานะ arunno ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ นี้เราจะมา ดูกันว่าเราจะมาเรียนในวิชาพุทธศาสนานะครับ ครับในวันนี้เรื่องที่เราจะมาศึกษากันก็คือองค์ประกอบของพระไตรปิฎก ตามมาตรฐานที่ส หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดป ห้าทับสี่ อธิบายขององค์ประกอบความสำคัญของพระไตรปิฎกได้ นะครับ สำหรับสื่อการเรียนการสอนของเราในชั้นนี้ก็คือหนังสือแบบเรียนสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นป ห้า เรื่อง องค์ประกอบของพระไตรปิฎกในหน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ นักเรียนจะต้องศึกษาอยู่ในหน้าที่ สิบเอ็ด ทั้งหน้าเลย เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปตอบคำถามนะครับ ครับจาก ที่นักเรียนได้ศึกษาจากหน้า สิบเอ็ด ในหนังสือให้นักเรียนลงมาทำใบงาน ในหน้านี้ใบงานนั้นมีอยู่สองหน้าด้วยกันนะครับการทำใบงานก็โดยเขียนลงไปในใบงานเลยโดยการเติมคำลงในช่องว่างและอธิบายให้ได้ใจความสมบูรณ์ ถูกต้องนะครับ ครับถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจการทำใบงานจากการศึกษาจากหนังสือแล้วนักเรียนสามารถที่จะศึกษาจากคลิปวิดีโอเรื่ององค์ประกอบของพระไตรปิฎกเป็นการสอนของคุณครูซึ่งอยู่ใน คลิปนี้นะครับประมาณสิบกว่านาทีแล้วก็จะได้กลับไปทำใบงานให้ถูกต้องนะครับ
บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้เป็น บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับองค์ประกอบพระไตรปิฎก ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเห็นหน้าครูแล้วเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยใช่ไหมคะว่าครูจะพานักเรียนไปท่องโลก ท่องโลกของครูไม่ต้องขึ้นเครื่องบินค่ะท่องโลกในนี้คือการท่องโลกแห่งแสงธรรมนะคะ แสงธรรมที่ครูได้บอกนักเรียนไปเยอะแล้ววันนี้ครูเติมพลังความดีของนักเรียนนะคะด้วยด้วยแสงธรรมแห่ง พระไตรปิฎก นะคะเป็นเรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กัน เรามาดูกัน พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ค่ะเป็นคัมภีร์ที่สำคัญที่พระพุทธศาสนาเนี่ยได้บรรจุ คำสั่งสอนหลักธรรมต่างๆของพระพุทธ